ป้าทองหรือว่าสุลาลีวัลย์ สุวรรณทัต ก็เป็นศิลปินดาราอีกท่านหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตในเดือนกันยายน โดยท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2535 ใครที่ดูหนังมาตั้งแต่ยุคหนัง 16 มม.นะครับ จนกระทั่งถึงยุคหนัง 35 มม.ผมว่าน้อยคนนักนะครับที่จะจำป้าทองไม่ได้นะครับ แม้แต่ในสมัยที่หนังไทยวัยรุ่นกำลังครองเมืองนะครับ ป้าทองเองนั้นก็ยังมีบทบาทการแสดงกับหนังไทยวัยรุ่นเหล่านั้นด้วยป้าทองนั้นนอกจากจะเป็นนักแสดง มาตั้งแต่ยุคเรียกว่ายุคหนัง 16 มม.นะครับ ท่านก็ยังเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ด้วย โดยเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ในยุคหนัง 16 มม.นะครับ แล้วก็มีศิลปินที่เป็นลูกหลานอีกหลายท่านนะครับ ที่เข้าสู่วงการบันเทิง แล้วก็บังเอิญจริงๆนะครับป้าทองสุลาลีวัลย์ สุวรรณทัตนั้น กับหม่อมหลวงสุริวัลสุริยงเสียชีวิตเดือนเดียวกันละครับก็คือเดือนกันยายน พวกเราก็เลยมีโอกาสจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์รำลึกถึงทั้งหม่อมหลวงสุริวัลสุริยง แล้วก็ป้าทอง สุลาลีวัลย์ สุวรรณทัตไปพร้อมกันเลย โดยจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ 13 14 15 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะครับที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกป้าทองนั้นเคยแสดงหนังที่มีพระเอกเป็นมิตรชัยบัญชาอยู่หลายเรื่องนะครับ แล้วก็ท่านเองก็เป็น ผู้ที่เคยสร้างหนังมิตรชัยบัญชาด้วยเช่นกันนะครับ วันนั้นก็เลยฉายหนังที่ป้าทองเคยสร้างไว้นะครับ แล้วก็คัดฉากจากเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นบทบาทการแสดงที่หลายคนดูแล้วจดจำป้าทองนะครับว่า เคยแสดงบทบาทแบบนี้นะครับ ยิ่งเป็นในยุคหลังๆนะครับยุคที่หนังไทยนั้น เน้นหนังวัยรุ่นนะครับ ป้าทองเองก็จะมีเรียกว่าคำสบถนะครับมีคำด่าที่ คนฟังแล้วไม่โกรธนะครับคนฟังแล้วสนุกนะครับ กิจกรรมฉายภาพยนตร์รำลึกศิลปินดาราที่เสียชีวิตนั้นพวกเราเริ่มจัดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 นะครับ ก็จัดเรื่อยมาจนถึงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็จัดตลอดไปนะครับเรียกว่าจัดกันได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่ป้าทองจากบทบาทที่แสดงเป็นแม่นะครับในเรื่อง กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ แล้วก็เป็น บทบาทที่ป้าทองได้รับรางวัลด้วยนะครับ เหล่านี้ก็คือส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ที่ฉายเพื่อรำลึกถึงป้าทอง สุลาลีวัลย์ สุวรรณทัต